พี่จะให้จับมือ
มา
พี่ชายค่ะจับมือเจ้เดี๋ยวเจ้ล้ม
มาเล่นโคลน มาพ่อโคลนแบบนี้เร็วๆพ่อแบบมามา เร็วๆมาพ่อโคลน ยอมตา มาพ่อโคลนแบบนี้กันมาพ่อโคลนเร็วๆ
เออเดินเลย
เออไปเตยนั่งลงไปแล้ว
นี่พ่ออย่างนี้เร็วๆ
ไปเลยเดินตามน้องไปเลยลูก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกนั่งลงไปเลยแล้วก็เลยจะได้เล่นได้เต็มที่เลย
มาเร็วเติมมานี่พ่อโคลนมาพ่อโคลนเร็วๆ
อ่ะเปียกเราเล่นเต็มที่ได้แล้วลูก
เร็ว
ไปเลยน้องยังเดินได้เลยไป
การมาพ่อโคลน
อืม
นี่เห็นไหมมามาพ่อโคลนเห็นเปล่า
เออ น้องก็เดินได้ หนูก็เดินได้อ่ะนะแค่นั้นน่ะเออ
โคลนมีประโยชน์ไหม
ไปดิ เดินไปดิ
พอกหน้าเด็พอกหน้าไอ้จิ๋วอ่ะไอ้คะ ตาคนพอกหน้าเด้
เออโคลนมีประโยชน์เอาหน้ามา กินได้ กินได้จริง บอกให้ล้างตัวนะ เอ้ย ไอ้มามาทำไม
ไอ้หมาหมา
ล้างโคลนให้
พี่กันครับพูดเพราะๆยายออก YouTube ให้อยู่นะ พูดเพราะๆนะครับลูก
ใช่ใช่เหรอ
ถ้าเพื่อนๆจะเล่นโคลนเพื่อนๆต้องทำไงครับลูก ฮะ เพื่อนอยากเล่นโคลนแบบพี่กันจังเลย
มาเร็วไปเตย
พี่กันครับ เพื่อนๆอยากเล่นโคลนครับลูก นี่เพื่อนๆอยากเล่นน้ำโคลนบ้างอะทำไง ต้องมาที่ไหนเนี่ย
มองเฟอร์คลองสิบห้ามองเฟอร์มองมองเฟอร์เนี่ยมองเฟอร์มองเฟอร์
มองเธอ
ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นโคลน
มองเธอแล้วมันน้ำแล้ว
เพื่อนๆต้องมาที่ไหนนะครับ บอกเพื่อนๆสิครับ เพื่อนๆต้องมาที่ไหนนะ บอกเพื่อนๆสิ
มองเธอ พี่การมาทำไข่ดาวให้อามากินเร็วนี่อามาทำไข่ดาวไว้ให้ลูกกิน
เป็นไงลูกโอเคไหม
เดินไปเลยลูก โห
ตอนนี้
เท้าเตย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
เป็นไม่ชอบโคลน
เราเราอยู่ที่ไหนนะ
มา มา
เหมือนป่ะลูก
กินจริงๆเนี่ย
ไม่เหมือนหรอก
ไม่ มันกินไม่ได้มันเป็นคน
ทำไมเท้าเตยดำเงี้ยสกปรกห้ามขึ้นรถป๊าป๊ามีนะเนี่ย
อ่าไอหมาม้าบอกหมาม้าบอกซิว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน
มองเธอคลองสิบห้า
อ่าจังหวัดอะไรอำเภออะไร
อำเภอลำลูกกา
บ้า
อะไร
ไม่ใช่ จังหวัดนครนายกไปก่อน
จังหวัดนครนายกเพื่อนๆ
เออ
ดูกันกันกำลังเล่นโคลนด้วยความสนุกสนาน
นึกว่าเขาจะกลัวนะ อำเภอคลองหลวง
ไม่กลัวมันกลัวแค่ตรงนู้น
แต่สไลเดอร์คนมันมันแห้งอ่ะ
อะไรหาเจ๊เตยเดินไปเลยโอ้มันนั่ง
มันกลัวแค่ตรงนู้น
มันเปียก
เป็นเพื่อนเจ๊เตยเหรอ
สนุกมากกันการเล่นโคลน
คานดิคานไปหาเจ๊ฟ้าดิคานไป
คานมาคานมา
คานไปหาเจ๊ฟ้าดิ
คานนะไม่ต้องเดิน
ว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป
คาน คานมา
พี่จาน
แล้วนี่คะ
สนุกไหมครับกันกันกัน
ล้างเหรอ ล้างเหรอ
ไม่
กันกันบอกเพื่อนๆนี้สนุกไหมครับ เร็ว
ยายยายเอาชุดมายายไม่เล่นอ่ะ
ลีลาเยอะอ่ะ
หายาย ยายเอาชุดมา
พี่กันกันสนุกไหมครับบอกเพื่อนๆดิครับลูก
กาปม
แน่บอกเพื่อนๆก่อนเร็วๆ
อะไรนะสนุกกาปม เป็นอะไรเป็นอะไรฮะไข่เป็นอะไร
พันไข่พันไข่
อ่าเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้กันกันกำลังเล่นโคลนเลอะเทอะหมดเลย ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องกันกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆบ๊ายบายก่อน กันกันบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับ กันครับบ๊ายบายเพื่อนๆครับ อืม
เจ๊ลุกไม่ขึ้น
กัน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 
หนูเดินมาหาเจ๊ฟ้าดิค่ะ
กำลังสนุกสนานเพื่อนๆ